แอบชอบเขาแต่ยังไม่กล้าบอกอันนั้นก็รู้สึกว่ามันอึดอัดแต่ที่อึดอัดมากกว่าแอบชอบเขาคือแอบลุ้นให้เขาเลิกกันด้วยอันนั้นโคตรอึดอัดเลยนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมาก็จะเป็นคุณสามีที่ทำงานอยู่ต่างประเทศก็ได้โทรมาบอกนางเอกของเราว่ามันเองเนี่ยต่อสัญญาฉบับใหม่จะได้กลับอีกทีหนึ่งคงปีหน้านางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกไม่พอใจนะครับแต่ว่าคุณสามีก็ได้ให้เหตุผลว่าทุกอย่างที่มันทำเนี่ยก็เพื่อครอบครัวนางเอกของเราก็เลยไม่กล้าพูดอะไรต่อจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้กดวางสายนางเอกของเราก็เลยเดินมานั่งทำใจที่โต๊ะเครื่องแป้งก็คือก่อนหน้านั้นนะครับนางเอกของเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้เธอเองเป็นสาวไฟแรงชอบคบผู้ชายไม่ซ้ำหน้าแต่พอมาเจอสามีคนนี้เธอเองก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเพราะว่าสามีคนนี้เป็นคนขยันทำงานแต่พอแต่งงานไปได้สักพักหนึ่งกลับไม่เป็นอย่างที่นางเอกของเราคิดเพราะสามีคนนี้เอาแต่ทำงานจริงๆโดยที่ไม่ค่อยจะสนใจนางเอกของเราจนในบางครั้งนางเอกของเราก็มีแอบคิดว่าอยากจะคบผู้ชายคนอื่นดูบ้างแต่ว่านางเอกของเราก็ได้แค่คิดเพราะว่าเธอเองเนี่ยก็สามารถห้ามใจตัวเองได้และก็ได้หาทางออกด้วยวิธีอื่นก็คือการหาปูหาปลานั่นแหละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยก็มีน้องสาวโทรเข้ามาหานางเอกของเราเธอเองก็ได้ถามว่ามีเรื่องอะไรทำไมโทรมาดึกจังทางด้านคุณน้องสาวก็เลยได้บอกว่าพรุ่งนี้เธอกับสามีจะไปเที่ยวต่างจังหวัดแต่ว่าลูกชายของเธอเนี่ยไม่อยากจะไปด้วยเขาอยากจะอยู่บ้านอ่านหนังสือก็เลยว่าจะให้มาอยู่ที่บ้านนางเอกของเราสัก 2-3 วันไม่รู้ว่าพี่จะสะดวกหรือเปล่านางเอกของเราก็ได้บอกว่าได้สิทางด้านคุณน้องสาวก็เลยได้ขอบคุณจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้กดวางสายส่วนทางด้านนางเอกของเราก็รีบโทรบอกคุณสามีว่าพรุ่งนี้จะมีหลานมาอยู่ด้วยทางด้านคุณสามีก็ได้ตอบตกลงจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้วางสายแล้วก็เข้านอนหลับฝันดีนะครับเช้าวันต่อมาหลานชายก็มาที่บ้านเรียบร้อยนางเอกของเราก็เดินออกมาเปิดประตูต้อนรับทั้งสองคนก็ได้กล่าวทักทายแล้วก็ได้ชวนกันเข้ามาในบ้านซึ่งพอหลานชายเดินเข้ามามันเองเนี่ยก็รีบหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านส่วนนางเอกของเราก็ไปหาน้ำมาให้แล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เดินเข้ามาก็เลยได้ถามว่ามาถึงจะอ่านหนังสือเลยเหรออ๋อใช่แล้วครับพอดีช่วงนี้ผมใกล้จะสอบเลยไม่อยากจะเสียเวลาทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าขยันจังเลยนะงานป้าไม่กวนแล้วอ่านหนังสือต่อเถอะทางด้านพระเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณจากนั้นมันเองก็นั่งอ่านหนังสือไปได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็ไม่ได้ไปไหนเธอเองก็นั่งอยู่ตรงนั้นแต่ว่าก็ไม่ค่อยจะระวังตัวจนสักพักหนึ่งหลานชายขอเรียกเป็นพระเอกเลยแล้วกันนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ค่อยมีสมาธิเพราะว่ามันเองก็เอาแต่แอบมองนางเอกของเราอยู่จนสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เริ่มรู้สึกได้เธอเองก็เลยได้ถามว่าตอนนี้เรามีแฟนไหมพระเอกของเราก็ได้บอกไปว่ายังไม่มีครับผมเนี่ยจะโฟกัสเรื่องการเรียนก่อนแล้วไม่มีแฟนตอนเรียนเนี่ยไม่รู้สึกเหงาบ้างเลยหรออ๋อไม่หรอกครับผมว่าแฟนน่ะมีตอนไหนก็ได้พอนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นเธอเองก็มีไอเดียสนุกสนุกอยากจะแกล้งพระเอกของเราเธอเองก็เลยได้บอกว่างานอ่านหนังสือต่อนะป้าไม่กวนแล้วเดี๋ยวป้าจะไปทำงานบ้านแล้วก็เก็บห้องให้เราพระเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณจากนั้นนางเอกของเราก็รีบเดินมาที่ห้องแล้วก็ได้แต่งหน้าแถมยังมีถอดเสื้อผ้าบางชิ้นออกด้วย หลังจากที่นางเอกของเราแต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเธอเองก็มาทำความสะอาดตรงที่พระเอกของเรากำลังอ่านหนังสือ แล้วก็มีท่าทางที่ค่อนข้างจะปั่นพระเอกของเราจนมันเองเนี่ยก็ไม่มีสมาธิเลยนะครับเอาแต่แอบมองนางเอกของเรา ซึ่งเธอเองก็รู้แล้วก็ยิ่งทำหนักขึ้นกว่าเดิม จนผ่านไปได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เดินเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวไปทำความสะอาดห้องนอนให้ก่อนนะพระเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณจากนั้นนางเอกของเราก็เดินออกมา แล้วก็มีแอบมองพระเอกของเราซึ่งก็เป็นอย่างที่นางเอกของเราคิดเพราะว่าพระเอกเนี่ยค่อนข้างจะออกอาการหนักมาก2ชั่วโมงต่อมานางเอกของเราก็ทำความสะอาดห้องเรียบร้อยพระเอกของเราก็มาที่ห้องนางเอกของเราก็ได้บอกว่าตามสบายนะคิดว่าเป็นบ้านตัวเองทางด้านพระเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณจากนั้นนางเอกของเราก็เลยขอตัวไปทำงานบ้านต่อตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกนะครับพระเอกของเราก็ยังไม่นอนมันเองก็ยังอ่านหนังสือแล้วก็เดินมาหาของกินที่ตู้เย็นแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราที่เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จเดินออกมาก็ได้ถามว่ายังไม่นอนอีกหรออ๋อผมกำลังจะนอนครับแต่ว่าท่าทางพระเอกของเราก็ไม่แอบเขินเพราะว่านางเอกของเราเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนางเอกของเราในตอนแรกเธอเองก็ไม่รู้ตัวนะครับแต่พอเห็นอาการพระเอกของเราเธอเองเนี่ยก็อยากจะปั่นนะครับเธอเองก็แกล้งทำผ้าหลุดจนพระเอกของเราก็รู้สึกตกใจมากๆมันเองก็รีบวิ่งออกไปส่วนทางด้านนางเอกของเราก็เดินกลับห้องกะว่าจะนอนหลับฝันดีแต่ว่านอนยังไงเธอเองก็นอนไม่หลับก็เลยเดินมาที่ห้องพระเอกของเราก็ได้เห็นว่ามันเองเนี่ยนอนหลับไปแล้วนางเอกของเราก็เหมือนจะได้โอกาสก็เลยได้พุ่งเข้ามาเปิดอันติซึ่งสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็รู้ตัวแต่นางเอกของเราก็ไม่ยอมหยุดนานแหละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยพระเอกของเราก็ไม่ยอมให้นางเอกของเรากลับห้องมันเองก็ชวนเปิดอันติต่อจนตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราก็เตรียมกับข้าวอยู่เธอเองก็คิดถึงเรื่องเมื่อคืนและไม่คิดว่าหลานชายของเธอเนี่ยจะเป็นคนไฟแรงเหมือนเธอด้วยเพราะเห็นว่าเขาเองเนี่ยก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่มีแฟนแล้วระหว่างที่ทำกับข้าวแล้วก็คิดถึงเรื่องเมื่อคืนไปได้สักพักหนึ่งพระเอกของเราก็เดินตรงเข้ามานางเอกของเราก็เลยได้ถามว่าอาหารใกล้จะเสร็จแล้วพระเอกของเราก็เลยได้บอกว่าผมยังไม่ค่อยหิวข้าวแต่ว่าผมหิวอย่างอื่นมากกว่านานแล้วครับหลังจากนั้นนะก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตกมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นนางเอกของเราเข้าห้องน้ำอยู่แล้วสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ได้เปิดอันติซึ่งนางเอกของเราก็รู้สึกตกใจมากๆนะครับเพราะว่าเธอเองก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัวและไม่คิดว่าพระเอกของเราเนี่ยจะบ้าดีเดือดขนาดนี้นานแหละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตกมาตอนเย็นคุณสามีก็ได้โทรมาถามว่าหลานชายเนี่ยเป็นยังไงบ้างนางเอกของเราก็ได้บอกว่าเขาเป็นเด็กดีขยันเรียนมากๆตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยเขาอ่านหนังสือตลอดเลยทางด้านคุณสามีก็ได้บอกว่ามันก็ดีแล้วครับแล้วระหว่างที่นางเอกของเรากำลังคุยโทรศัพท์อยู่พระเอกของเราก็เดินเข้ามาขอเปิดอันติซึ่งเธอเองก็พยายามปฏิเสธแต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่ได้สนใจน่ะแหละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนดึกนางเอกของเราก็นอนอยู่ที่ห้องแต่ว่าเธอเองเนี่ยก็นอนยังไม่หลับแล้วพรุ่งนี้พระเอกของเราก็จะกลับบ้านแล้วนางเอกของเราก็เลยเดินมาที่ห้องแล้วก็ได้เห็นว่ามันนอนหลับอยู่นางเอกของเราก็เลยได้ปลุกและก็ได้บอกว่าพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วหาอะไรทำสนุกสนุกก่อนไหมพระเอกของเราก็ไม่รอช้าพุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่นานละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ